สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พลทหารหลั่งน้ำตาลูกผู้ชาย ได้วิดีโอคอลเห็นหน้าลูกที่เพิ่งเกิด เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวตื้นตันใจสุดๆ เมื่อเพจศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก Army PR Center รายงานข่าวเหตุการณ์ ผบร. 3003 เยี่ยมบ้านทหารใหม่ ให้วิดีโอคอลเห็นหน้าลูกที่เพิ่งเกิด ทำเอาพลทหารถึงกับร้องไห้ออกมาหลั่งน้ำตาลูกผู้ชาย และทำให้หลายๆ คนถึงกับตื้นตันใจตาม ทางเพจรายงานว่ารับขวัญหลานคนใหม่ของกองทัพบก ผบร. 3003 พร้อมคณะเดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจ และแสดงความดีใจครอบครัวพลทหารพงษ์พัฒน์ แสนศรี ทหารใหม่ผลัดที่ 2/4 ซึ่งภรรยาได้ให้กำเนิดบุตร พร้อมทั้งมอบของใช้จำเป็นสำหรับเด็กแรกเกิดไว้ใช้ ในห้วงที่น้องทหารทำการฝึกและเก็บตัวตามหลักสูตร และด้วยหน้าที่รับผิดชอบของชายไทยที่ต้องทำการฝึก แต่น้องยังคงได้วิดีโอคอลคุยกับครอบครัวให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างกัน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ